พิพิธภัณฑ์ไทย พิพิธภัณฑ์ธนาคารแห่งประเทศไทย พิพิธภัณฑ์ธนาคารแห่งประเทศไทย ตั้งอยู่ที่วังบางขุนพรหม ถนนสามเสน เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร อาคารพิพิธภัณฑ์ธนาคารแห่งประเทศไทย คือวังบางขุนพรหม พระตำหนักใหญ่ ซึ่งเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นสถาปัตยกรรมตะวันตก แบบนีโอเยอรมันบาโรก ภายหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง พุทธศักราช 2475 รัฐบาลให้ใช้วังบางขุนพรหมเป็นที่ทำการของธนาคารแห่งประเทศไทย ต่อมาได้มีโครงการปรับปรุงบูรณะพระตำหนักใหญ่ ซึ่งเป็นตึกสองชั้น เพื่อใช้เป็นพิพิธภัณฑ์ของธนาคาร ชั้นบนจัดแสดงนิทรรศการถาวร เกี่ยวกับพระประวัติสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต รูปแบบศิลปะสถาปัตยกรรมของวังบางขุนพรหมและการบูรณะอาคาร รวมทั้งประวัติของกิจการธนาคารแห่งประเทศไทย ชั้นล่างจัดแสดงนิทรรศการเรื่อง เปิดโลกเงินตราไทย ให้ความรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการเงินตราในประเทศไทย ระหว่างพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 26 คือตั้งแต่สมัยทวารวดี จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 9 สมัยทวารวดีมีทั้งเหรียญเงิน รูปพระอาทิตย์ สีวัสสะ ลายสัง และลายอื่นๆ รวมทั้งการใช้ลูกปัดและหอยเบี้ยแทนเงินตรา จัดแสดงเงินดอกจันสมัยศรีวิชัย เงินพดด้วงสมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา และสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีการจัดแสดงวิธีการทำเงินพดด้วง ที่ใช้กระดูกช้างเป็นแม่พิมพ์ เพื่อให้ได้เงินแต่ละราคามีขนาดและน้ำหนักเป็นมาตรฐานเดียวกัน โดยเฉพาะการจัดแสดงเหรียญกษาปณ์ที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่ 4 เป็นต้นมาจนปัจจุบัน รวมทั้งหมายและธนบัตรไทย นอกจากนี้ เงินตราที่หัวเมืองต่างๆ ของภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ทำขึ้นใช้ในเมืองของตน ได้นำมาจัดแสดงด้วย เช่น เงินหาง เงินทอก เงินใบไม้ เงินผักชี รวมทั้งเงินนโม เงินเหรียญกษาปณ์ของเมืองปัตตานี เมืองสงขลา และเมืองพัทลุงของภาคใต้ ได้นำมาจัดแสดงเช่นกัน